สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็จะมาไอ้รีวิวมะละกอเนาะครับให้เบิ่ง อันนี้ก็อยู่สวนนะครับเนี่ยปลูกไว้หลายสายพันธุ์ครับ บักหุ่งเนาะครับเห็นบ่ กำลังสุก อันนี้คันจำบ่ผิดเนาะครับเพราะว่าปลูกไว้หลายพันธุ์อันนี้จำบ่ผิดน่าจะเป็นฮอลแลนด์นะครับแต่ว่ามันเป็นมันเป็นตัวเมียครับเนี่ย มันเป็นหมากตัวเมียนะครับต้นนี้ ก็ปลูกไว้หลายครับบ่ได้ซีเรียสสิเป็นตัวผู้ตัวเมียตัวอิหยังก็แล้วแต่กะเทยบ่กะเทยก็ ก็ช่างเนาะครับก็ปลูกไว้กินครับเหลือกินก็ได้ขายครับแม่นบ่ มื้อนี้ก็จะมาไอ้นี่แหละรีวิวให้เบิ่งนะครับว่าสุกเหลืองงามครับเนี่ย งามรสชาติก็โอ้หวานครับเนี่ยเพราะว่าที่สวนเนี่ยผมเน้นสุกจากต้นเนาะครับจั่งค่อยเก็บ บ่มีว่าเออเก็บมาก่อนเนาะครับต้องแก่ต้องสุกอีหลีครับ จั่งเก็บเก็บมาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็กินส่วนที่เหลือคันมันหลายก็ขายครับเดี๋ยวผมก็จะไอ้มีภาพมาให้เบิ่งนะครับว่าที่สวนผมเก็บได้เนี่ยไอ้ เอาไปขายอีหยังจั่งใดเนาะครับ ก็สิมารีวิวให้เบิ่งนะครับ ครับอันนี้ก็ตอนที่ผมเอามาชิมมากินในเมืองเนาะครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นแขกดำครับพันธุ์เนี่ย คืออยู่สวนน่ะปลูกไว้โอ้หลายครับห้าหกสายพันธุ์มาแล้วครับบางเทื่อก็ ปลูกจนเจ้าของจำพันธุ์บ่ได้นะครับอันนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งตอนที่กินครับเคยถ่ายคลิปลงไปแล้วครับก็หาติดตามเบิ่งได้เนาะครับอยู่ในช่องของผมนั่นล่ะอันนี้ก็คือหมากที่เด็ดมาจาก ที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้อะครับมันเป็นตัวเมียครับ ส่วนซุมนี้ก็ที่เก็บไปขายนะครับเพราะว่าที่บ้านก็ขายของเกี่ยวกับเกษตรนะครับ บางอันก็สวนเจ้าของบ่มีก็ไปรับมาแต่ว่าซุมบักหุ่งนี่ก็ อยู่ที่สวนล้วนๆครับมีทั้งแบบ กินสุกแล้วก็แบบ ตำแบบเอาไปเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังก็มีครับนี่ก็มาถ่ายให้เบิ่งนะครับบักหุ่ง ช่วงนี้ก็กำลังสุกครับเห็นบ่เนี่ย นี่ถ่ายแล้วก็เก็บไปขายครับ ก็เอามารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับว่าคันมีสถานที่มีหยังก็ เราอยากปลูกหยังเราก็ปลูกไว้เลยครับเหลือกินเราก็ได้ขาย เห็นบ่ครับนี่งาม คืออยู่สวนนี่เน้นว่าสุกจากต้นนะครับจึงเก็บ อันนี้ก็คือมาถ่ายเบิ่งนะครับตอนที่ว่า ช่วงฤดูหนาวครับมันก็หมากบ่ค่อยงามครับเพราะว่าอยู่สวนก็ บ่ได้ใส่หยังให้มันมากมายเนาะครับนี่มันก็มีหลายพันธุ์ครับพันธุ์พื้นบ้านแหน่ฮอลแลนด์แขกนวลแขกดำก็ ก็มีหมดเนาะครับอันนี้ก็ถ่ายภาพเก็บไว้ให้เบิ่งเนาะครับเพราะว่านี่ช่วงหน้าหนาวมันก็ หมากมันก็จั่งซี้แหละครับบ่ค่อยงามเนาะครับเห็นบ่แต่ว่าคุณภาพครับเพราะว่า หวานครับเพราะว่าบ่ได้ใส่สารเคมีใส่หยังให้มันครับก็ปลูกไป ตามกระเยิมเนาะครับเพราะว่ามันได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเอาไว้กินเหลือกินก็นั่นแหละครับเก็บไปขายไปอิหยังจั่งซี้แหละครับ ปลอดภัยครับบ่ต้องใส่สารครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งส่ำนี้เนาะครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ครับคลิปต่อไปขอบคุณครับ